สวัสดีครับจะเจอกันในวันอังคารที่ 6 มกราคม 2569 นะครับ เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงกลางสัปดาห์ลุยกันต่อเนื่องเลยนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ matchday ที่ 21 นะฮะช่วงนี้ก็เตะกันทีหน่อยเดี๋ยวสุดสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นฟุตบอล FA ครับเพราะฉะนั้นกลางสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกจะมีลงเล่นคืนวันอังคารคืนวันพุธแล้วก็คืนวันพฤหัสนะครับแต่ว่าคืนนี้มีพรีเมียร์ลีกคู่เดียวนะครับเกมที่ เวสต์แฮมนะครับจะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ตี 3ตรงนะครับเหมือนเดิม @eak99 นะครับฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะก็สามารถติดตามได้นะครับ @eak99 เช็คความพร้อมคร่าวๆนะครับเวสต์แฮมกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็น2ทีมที่อยู่ในโซนท้ายตารางก่อนแข่งเวสต์แฮมอันดับที่18ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่17แต่ว่าฟอเรสต์เนี่ยดูเหมือนจะปลอดภัยนิดนึงนะฮะเพราะว่ามีแต้มอยู่เหนือเวสต์แฮมเนี่ยอยู่4แต้มวันนี้ถ้าเวสต์แฮมชนะจะไล่มาเหลือ1แต่ถ้าแพ้เนี่ยโอ้โหจาก4จะโดนทิ้งเป็น7เพราะฉะนั้นเกมนี้ใส่กันมันแน่นอนนะครับเวสต์แฮมเอาแค่5เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกพอนะครับเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป4ส่วนฟอเรสต์ก็พอๆกันนะครับ5เกมหลังในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแพ้4เกมเช่นกันแต่ฟอเรสต์ชนะ1เกมแต่ว่าการแพ้4เกมของฟอเรสต์คือแพ้4เกมหลังสุดนะครับฟอร์มหลังของทั้ง2ทีมในนัดที่ผ่านมาครับเวสต์แฮมบุกไปแพ้วูฟนะแพ้ทีมบ๊วย 0-3 นะสู้ไม่ได้เลยนะครับส่วนฟอเรสต์บุกไปแพ้ทางด้านแอสตันวิลล่า1-3เจอกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะเล่นบ้านใครทีมนั้นแพ้นะครับเล่นที่ลอนดอนเวสต์แฮมแพ้ฟอเรสต์ไป 1-2 แต่กลับเล่นที่ซิตี้กราวด์เนี่ยเวสต์แฮมเอาคืนได้นะครับชนะไป3-0นะครับมาวันนี้ฮะในเรื่องของตัวผู้เล่นเวสต์แฮมเองนะครับในนัดที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีลูคัสปาเกต้าเพราะว่ามีปัญหาการบาดเจ็บวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงหรือก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะมีชื่อหรือเปล่าแต่เกมรุกอย่างทางด้านยาลอดโบเว่นมีทางด้านมาตูสเฟอร์นันเดสซัมเมอร์วิลพร้อมลงเล่นหมดซูเชกมีเวดี้พอสมากาซ่าเป็นมิดฟิลด์นะครับแนวรับแม็กซ์คิวแมนมาร์คโลพานอสแบ็กบ็อกเกอร์ปีเตอร์นะมีสกาประตูเป็นอาเรโอล่าก็คงจะเป็นชุดนี้แหละครับส่วน Nottingham Forest เกมรุกก็น่าจะอยู่กันครบนะครับอีกอร์เชซุสมแกนกิฟไว้โอมริฮัตชินสันตรงกลางมีโดมิงเกสมีเอเลสแอนเดอร์สันแนวรับก็น่าจะได้ทางด้านโอไลน่ากลับคืนมาช่วยทีมนะครับคู่เซนเตอร์เบรนโควิดกับมูริโลแบ็กซ้ายเป็นนิโคเวลเลียมประตูเป็นแมตเซลนะครับที่จะได้ลงเล่นเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยประตู เขามีปัญหาการบาดเจ็บแมตเซลก็มาเป็นตัวสำรองแล้วก็น่าจะได้ลงเล่นแบบยาวๆเลยนะครับประตูชาวบราซิลอย่างจอห์นวิกเตอร์ที่เจ็บนะแล้วเกมที่แพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป1-3ในเกมนั้นนะครับ วันนี้ผมมองดูแล้วนะครับเป็น2ทีมที่อยู่ในโซนท้ายตารางต้องการแต้มทั้งคู่นะครับผมชอบไปทีมเยือนนะครับเกมของเวสต์แฮมช่วงหลังๆมาดู drop ไปเยอะเลยนะครับพอไม่มีโมฮัมเหม็ดคูดูสแล้วก็รวมไปถึงเกมนี้ ไม่มีลูคัสปาเกต้าเกมรุก drop ไปเยอะเลยโบเว่นแบกคนเดียวไม่ไหวส่วนทางฝั่งของฟอเรสต์มีทางด้านอีกอร์เชซุสมีโมแกนกิฟไว้มี อุบริฮัตจินสันถือว่าเกมรุกค่อนข้างจะครบกว่า มุมเสมอมีไหมมีครับ แต่ถ้าเลือกผู้ชนะผมชอบทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ยืนพื้นที่นอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้ไม่แพ้ครับบุกไปมี1แต้มเป็นอย่างน้อยถ้าเลือกผู้ชนะก็เลือกไปที่ฟอเรสต์นะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ไปที่ศึกเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับกลางสัปดาห์มีเล่นเหมือนกันเลือกเกมเลเช่กับโรม่าเลเช่อันดับ16โรม่าอันดับ5โรม่ายังมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่นะครับแต้มยังเกาะกลุ่มในโซนบนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้โรม่าบุกไปเยือนต้องการแค่ชนะแล้วก็ต้องการผลการแข่งขันแบบเน้นสุดๆขอแค่เฉือนชนะก็ได้เฮนะครับเกาโชผมชอบไปที่โรม่าค่ำคืนวันอังคารที่6มกราคม2569นะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธง2ทีมนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษชอบนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับชอบไปที่โรม่านะครับ2ทีมเยือน2ลีกใหญ่นะครับ @EAK99 พูดคุยเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันอังคารที่ 6 มกราคมแล้วนะครับ ช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับ มีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มลงเล่นกันแล้วนะครับ จริงๆจะเตะกันตั้งแต่อังคารพุธพฤหัส คือวันนี้จะมีคู่ของเวสต์แฮมเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เดี๋ยวไปว่าด้วยเรื่องของความพร้อมกัน ส่วนอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ก็คือแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ วันนี้ก็จะเป็นไอวอรี่โคสต์เจอกับบูกินาฟาโซครับ ไปเริ่มต้นที่พรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ คืนนี้เวสต์แฮมทีมอันดับ 18 เจอกับฟอเรสต์ทีมอันดับ 17 ก็เป็น 2 ทีมที่ทำผลงานในการเล่นฤดูกาลนี้เนี่ยได้ย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ ทั้งที่ 2 ทีมเนี่ยไม่ควรอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ เวสต์แฮมเพิ่งออกไปแพ้วูฟแฮมตัน 0-3 คิดดูแล้วกัน แพ้วูฟ 0-3 นะครับ วูฟก็ชนะเกมแรกของซีซั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ตอนนี้เวสต์แฮมไม่ชนะมา 9 เกมติดต่อกัน แพ้ไป 5 แล้วก็เสมอ 4 เกมนะครับ เกมรับเสียค่อนข้างเยอะ 20 นัด เสียไป 41 ลูกครับ ก็ตัวความหวังในการเล่นก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีใครนอกจากจอร์ดโบเวน ลูคัส ปาเกต้า แล้วก็คาลัมวิลสัน ฟากฝั่งของฟอเรสต์ทีมเยือนกันบ้างครับ ฟอเรสต์เพิ่งออกไปแพ้แอสตันวิลล่า 1-3 ทำให้ 4 เกมหลังสุดไม่มีแต้มเลยนะครับ แพ้รวดตลอด 4 นัดหลัง ตอนนี้เนี่ยกำลังโซซัสโซเซเลย เกมรุกข้อเสียคือเกมรุกฝืดมากนะครับ ฟอเรสต์ 20 นัดยิงได้เพียงแค่ 19 ลูกนะครับ คือเกมรุกเนี่ยดีกว่าทีมบ๊วยอย่าง วูฟแฮมตันเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับ ทั้งที่นักเตะภายในทีมเนี่ยมีทั้งมอร์แกนกิฟไว้นะครับ คาร์ลมัสซันโอดอยเอาโอเคละคนนี้อาจจะมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ แต่ว่าคนอื่นๆเองก็น่าจะประคับประคองกันไปได้ แต่ว่าการเล่นตรงนี้ยังขาดความเข้าใจยังขาดทีมเวิร์กกันอยู่พอสมควรนะครับ เกมรุกนะครับไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างที่บอกไปครับ คู่นี้เจอกันเกมแรกเนี่ยเวสต์แฮมบุกเอาชนะฟอเรสต์ได้ถึง 3-0 เลยนะครับวันนั้นก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ เกินคาดแล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่าความย่ำแย่ของทั้งคู่เจอกันตอนนี้เนี่ยมันกินกันลำบากนะครับ ก็มองว่าเจ้าบ้านเวสต์แฮมครับได้เปรียบกับจุดนี้อย่างน้อยๆ น่าจะเก็บผลเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้นะครับ และดีไม่ดีคู่นี้เนี่ยถ้าจะเลือกสักทีมหนึ่งเป็นผู้ชนะ ผมยังมองว่าเจ้าบ้านครับเวสต์แฮมมีโอกาสเบียดชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้มากกว่าครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปที่ฟุตบอลทีมชาติกันบ้างไอวอรี่โคสต์เจอกับบูกินาฟาโซในแอฟริกันเนชั่นคัพก็เป็นรอบน็อกเอาท์นะครับไอวอรี่โคสต์ ในรอบน็อกเอาท์เนี่ยชนะ 2 เสมอ 1นะครับเป็นแชมป์กลุ่ม E มาแชมป์กลุ่ม F ส่วนบูกินาฟาโซเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม E ชนะ 2 แล้วก็แพ้ 1 เกมนะครับเกมรุกต้องบอกว่าไอวอรี่โคสต์เองดีกว่านะครับมีทั้งอามาเดียโลจากแมนยูเอวันเกสซองจากแอสตันวิลล่านะครับมีเจ้าดิโอมอนเดจากอาร์บีไลซิกอิบราฮิมซังกาเร่นะฮะจากนอตฟอเรสมีเอนดิก้าจากโรม่าแล้วก็โคซูนูจากอาตาลันตานะครับนักเตะเหล่านี้ก็ถือว่าอยู่ในเกรดระดับสูงของยุโรปด้วยกันทั้งสิ้นนะครับส่วนบูกินาฟาโซนะครับก็นำทัพโดยดังโกอัตาร่านะครับตัวรุกแล้วก็มีเบอร์ทันตาเร่จากซันเดอร์แลนด์แล้วก็เอ็ดมอนด์ทับโซบานะครับที่พอที่จะมีชื่อขายได้หน่อยนะครับก็ยังดูเป็นรองพอสมควรนะครับเพราะว่า ranking อันดับโลกอะไรต่างๆเนี่ยไอวอรี่โคสต์ก็อันดับ 42 บูกินาฟาโซอันดับ 62 นะครับยังเชื่อว่าไอวอรี่โคสต์ครับยังจัดจ้านกว่าในเรื่องของเกมรุกมีตัวเลือกให้ใช้งานมากกว่านะครับวันนี้อย่างน้อยๆน่าจะเบียดชนะบูกินาฟาโซและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับสกอร์น่าจะออกมาประมาณสัก2-1 หรือว่า 3-1 ได้ครับนั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ